สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับกะเอาบอนสีฟอร์มกอสวยๆเพื่อท่านใดบ่ได้ไปทางใดนะครับ ก็จะมาเบิ่งบอนสีแล้วก็ รับน้องไปเลี้ยงต่อนะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมที่ผมทำคลิปไว้นี่มีแต่กอใหญ่ๆแต่บางท่านบอกว่า ขอราคากลางๆหน่อยนะครับ อยากได้ไปเลี้ยงต่อที่ราคาบ่แพงมากนัก เพื่อจะเอาไปบำรุงต่อนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาชมราคาแบบหลักร้อยนะครับผมที่หลายๆท่านก็อยากเอาไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้บอนสีชายชนที่ป้ายสวยๆแบบนี้นะครับสลับกระถางนี่มีอยู่สองต้นแล้วก็มีชุดหัวด้วยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับเผื่อท่านใด อยากได้บอนที่ป้ายแดงท่านใดอยากได้บอนสีชายชนที่ ป้ายค่อนข้างที่จะเยอะและก็แดงดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ก็ถือว่าเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับ มาชมกันต่อที่ราคาบ่แพงมากนักอย่างเช่นบอนสีดาบขุนแผนนะครับสำหรับบอนสีดาบขุนแผนกระถางนี่มีอยู่ห้าต้นนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ อันนี้จะให้ราคาพิเศษไปอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับเผื่อท่านใดอยากได้บอนสีดาบขุนแผน และก็มีงบไม่เยอะนะครับผมอยากเอาไปเลี้ยงต่อเองก็มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอ มาต่อกันที่ไม้พื้นใบชมพูอย่างเช่นบอนสีสักกะนิมิตกระถางนี่นะครับซึ่งเป็นบอนที่มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับต้นหลักๆของเพิ่นนั่น สำหรับกระถางนี่มีอยู่สี่ต้นแต่ว่าได้ต้นหลักไปด้วยนะครับผมทุกท่านอันนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับเผื่อเผื่อท่านใดอยากได้บอนสี ที่เป็นพื้นใบสีชมพูไปตกแต่งบ้านนะครับหรือว่าจะเอาไปทำพันธุ์ก็สามารถที่จะแยกไปขยายได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับใครที่อยากได้บอนสีตระกูลเดี่ยวกันกับชายชนนั่นก็คือบอนสีรัตนสินนะครับสำหรับบอนสีรัตนสินกระถางนี่เป็นต้นใหญ่ไส้แม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านมีด้วยกันอยู่ที่ห้าต้นและก็เป็นไม้ค่อนข้างที่จะป้ายสวยเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ กระถางนี่มีต้นหลักๆและก็มีหน่อแทงขึ้นรอบข้างนะครับประมาณห้าต้นนะครับ นี่ครับเอาไปตั้งคู่กับชายชนก็จะสวยโดดเด่นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นต้นใหญ่จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับและก็ได้จำนวนหลายต้นพอสมควรเลยนะครับ ขยับมาทางโซนฝั่งนี้นะครับจะเป็นต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับอันนี้คือบอนสีมงกุฎเพชรนะครับผมทุกท่านซึ่งบอนตัวนี้นะครับเมื่อเพิ่นกัดสีเพิ่นจะเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมก็เป็นก่อกำลังน่ารักนะครับบสูงมากนักความสูงประมาณสามสิบเซนได้นะครับ มีจำนวนต้นอยู่ที่สี่ต้นหลักๆเลยนะครับ สำหรับบอนสีมงกุฎเพชรกระถางนี่จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับเผื่อท่านใดอยากได้บอนสีใบกลมๆอย่างนี้ไปเลี้ยงนะครับผม หรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีที่ใบใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือบอนสีเรือนหลวงนะครับสำหรับบอนสีเรือนหลวงกระถางนี่นะครับ ไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ชุดหัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆเราเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับสีมันก็จะกัดไปเรื่อยแถมยังใบใหญ่อีกต่างหากนะครับถ้าใครชอบบอนสีใบใหญ่ไปตกแต่งให้โดดเด่นก็แนะนำกระถางนี่เลยนะครับ สำหรับบอนสีเลื่อนหลวงกระถางนี่มีอยู่สิบต้นนะครับท่านใดรับไปเลี้ยงต่อก็สามารถที่จะไปแยกไปทำการขยายพันธุ์ได้นะครับหรือว่าท่านใดที่ยังบ่รับไปก็หรือว่าสักพักนะครับผมถ้าท่านใดบ่รับไปก็จะแยกเป็นสองกอเลยนะครับผมทุกท่านซึ่งตอนนี้จะขายเป็นฟอร์มไปอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้กะฝ้าวทักมาเด้อครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆและเวลาเป็นกัดสีมันจะเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาชมไม้พื้นใบสีแดงบอนโบราณตัวนี้กันบ้างนะครับอย่างเช่นบอนสีของเราซึ่งกระถางนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมทุกท่านได้จำนวนอยู่หลายต้นอยู่นะครับผมทุกท่านให้เบิ่งฟอร์มมันก่อนตัดสินใจนะครับอันนี้ก็เป็นราคากลางๆนะครับผมสำหรับบอนสีของเฮากระถางนี้นะครับมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับได้ถึง หกเจ็ด ต้นเลยนะครับผม สำหรับบอนสีของเฮากระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบสีแดงหรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีนาคราชนะครับที่ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ก็อยู่โซนฝั่งนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้บอนสีนาคราชที่เป็นไซส์แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่เพิ่นแก่มีดอกด้วยนะครับผมเผื่อท่านใดอยากเอาไปผสมกับสายพันธุ์อื่นซึ่งบอนโบราณตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการอุ้มฟักเพราะว่าเป็นบอนที่แข็งแรงและก็ทนทานดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนอยู่ที่ สี่ห้า ต้นหลักๆเลยนะครับผมทุกท่านมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ บอนสีนาคราชกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับท่านใดอยากได้บอนสีนาคราชกะมีกระถางนี่มาแบ่งสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับกระถางก่อนหน้านี้กะยังว่างอยู่เป็นบางกระถางเด้อครับผมท่านใดที่ทักมาก่อนก็สามารถที่จะเลือกได้ก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดอยากได้ไม้ต้นใหญ่ๆความสูงประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนั่นก็จะมานำเสนอกระถางนี้นะครับต้นนี้เป็นบอนสีกวนอิมใบจะผิวกลายเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผม สำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้นะครับมีอยู่สิบต้นใหญ่นะครับหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นบอนที่มีชุดหัวด้วยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สำหรับท่านใดอยากได้ไม้พื้นใบสีขาวไปตั้ง ตัดกับโทนสีอื่นๆนะครับจะได้มีความโดดเด่นนะครับ มาต่อกันที่บอนสีปีกกินรีที่เป็นใบใหญ่ๆอย่างเช่นไซส์แม่พันธุ์กระถางนี่นะครับความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยนะครับผม สำหรับบอนสีปีกกินรีกระถางนี่นะครับได้ หกเจ็ด ต้นใหญ่เลยนะครับผมดูรอบฝั่งนี้นะครับผมเผื่อท่านใดอยากเอาไปผ่าไปทำจำนวนหรือว่าไปตั้งโชว์ก็เหมาะเลยนะครับผม สำหรับบอนสีปีกกินรีฟอร์มใหญ่กระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับคนที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ๆกับมีกระถางนี้นะครับมานำเสนอ ใครที่ชอบกระถางไหนก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า ขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและรับชมนะครับ